สุสานชนชั้นสูง หรือบุคคลสำคัญในอารยธรรมโบราณส่วนใหญ่ มักจะอัดแน่นไปด้วยทรัพย์สมบัติที่ผู้วายชนต้องการที่จะนำติดตัวไปยังโลกหน้าด้วย เจ้าของสุสานจึงต้องสรรหาสารพัดวิธีการมาป้องกันทรัพย์สินและหนึ่งในวิธีนั้นก็คือการสร้างกับดักนั่นเองค่ะ หลายๆท่านอาจจะมีภาพจำจากภาพยนตร์หลายเรื่องที่จินตนาการกับดักในสุสานออกมาอย่างซับซ้อน บ้างก็เป็นกลไกที่จะทำงานเมื่อใครสักคนเผลอไปกดสวิตช์ลับที่ซ่อนไว้ในก้อนหิน จนทำให้ธนูหรือลูกดอกอาบยาพิษถูกยิงออกมาจากกำแพง หรือบ้างก็เป็นช่องทางเดินที่ถ้าเผลอเหยียบพลาดก็จะต้องร่วงหล่นลงไปสู่ความตายที่พื้นเบื้องล่าง แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่บรรยายไปนั้น เป็นจินตนาการในภาพยนตร์ที่ทำให้คนดูตื่นเต้นเร้าใจ แต่ถ้ามองในทางโบราณคดี เคยมีการค้นพบหลักฐานที่แสดงถึงการมีอยู่ของกับดักในสุสานโบราณแห่งไหนมาก่อนหรือไม่ คำตอบคือ มี แถมยังเป็นสุสานที่หลายๆท่านรู้จักกันดีเสียด้วย สุสานที่ว่านั้นคือสุสานของจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ ในเมืองซีอานมณฑลส่านซีสาธารณรัฐประชาชนจีน จินซีฮ่องเต้ครองราชย์อยู่ในช่วงปี 247 ถึง 210 ปีก่อนคริสตกาล หรือเมื่อราว 2,200 ปีก่อน สุสานของพระองค์มีขนาดมหึมาครอบคลุมพื้นที่ราว 98 ตารางกิโลเมตร โดยโบราณวัตถุที่โดดเด่นที่สุดของสุสานแห่งจินซีฮ่องเต้ก็คือกองทหารดินเผาจำนวนมหาศาลเกือบ 8,000 ตัวนั่นเอง สิ่งที่น่าทึ่งก็คือใบหน้าและส่วนสูงของหุ่นทหารแต่ละตัวมีความแตกต่างกันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ เปรียบประหนึ่งว่าหุ่นแต่ละตัวเคยเป็นตัวแทนของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่เคยรับใช้องค์จักรพรรดิอยู่จริงๆเมื่อกว่า 2,200 ปีก่อนเลยก็ว่าได้ แต่จนถึงตอนนี้นักโบราณคดีก็ยังไม่ได้ขุดค้นเข้าไปด้านในสุสาน อันเป็นสถานที่ฝังพระศพที่แท้จริงของจินซีฮ่องเต้ ด้วยเกรงว่าโบราณวัตถุต่างๆที่ค้นพบในสุสานอาจพังเสียหายเมื่อต้องสัมผัสกับสภาพอากาศในปัจจุบัน แต่ถึงอย่างนั้นก็มีการเสนออีกหนึ่งสาเหตุแบบขำๆขึ้นมาด้วยเช่นกัน ว่าบางทีนักโบราณคดีอาจจะกลัวโดนกับดักในสุสานของพระองค์เล่นงานเข้าให้เสียมากกว่า ถ้ามองในมุมของโบราณคดีแล้ว สาเหตุที่แท้จริงก็ควรจะเป็นการพยายามป้องกันความเสียหายของโบราณวัตถุในสุสานของจินซีฮ่องเต้นั้น เพราะนักโบราณคดีทราบดีว่าหุ่นทหารดินเผาร่วม 8,000 ตัว ที่ถูกจัดเรียงเอาไว้ในสุสานของพระองค์นั้น เคยมีสีสันที่สดใสมาก่อน แต่เมื่อนักโบราณคดีเปิดสุสานเข้าไปขุดค้นขุดแต่งได้ไม่นาน สีบนหุ่นดินเผากลับเลือนหลุดหายไปจนหลงเหลือเพียงแค่สีน้ำตาล อย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน นั่นหมายความว่าถ้านักโบราณคดียังไม่สามารถค้นพบวิธีที่จะช่วยบูรณะรักษาโบราณวัตถุที่อาจจะเสียหายเช่นนี้จากสุสานของจินซีฮ่องเต้ได้ การเปิดสุสานเข้าไปทั้งๆที่ยังไม่มีวิทยาการที่พร้อมเพียงพอ ก็คงจะเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้แปลว่าสาเหตุเรื่องกับดักจะฟังดูขบขันเสียทีเดียว เพราะว่ากับดักในสุสานของจินซีฮ่องเต้อาจจะมีอยู่จริง นักวิชาการบางท่านยังเสนอว่าบางทีกับดักเหล่านั้นอาจจะยังใช้งานได้อยู่ในทุกวันนี้ด้วยซ้ำไป สุสานของจินซีฮ่องเต้นั้นมีขนาดมหึมาเป็นอย่างยิ่ง ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าพระองค์ต้องการที่จะเป็นกษัตริย์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าหลังสิ้นพระชนม์ จึงสร้างสุสานเป็นเมืองจำลอง ขนาดย่อมๆแถมยังมีแม่น้ำที่ทำจากปรอทไหลเอื่อยๆอยู่ภายในสุสานอีกด้วย แต่สงสัยกันไหมว่า แล้วนักโบราณคดีทราบได้อย่างไรว่า สุสานของจินซีฮ่องเต้จะมีทั้งแม่น้ำปรอทและกับดักอันน่าเกรงขามสำหรับสังหารหัวขโมย มีการค้นพบกับดักที่สามารถฆ่าหัวขโมยได้จริงๆในสุสานแห่งนี้เช่นนั้นหรือ เปล่าเลยค่ะ แท้ที่จริงแล้วต้องบอกว่าเรื่องราวของกับดักในสุสานของจินซีฮ่องเต้ที่เชื่อกันว่ามีอยู่จริงนั้นปรากฏอยู่เพียงแค่ในงานเขียนของซือหม่าเชียน ซึ่งเป็นอาลักษณ์ในสมัยราชวงศ์ฮั่น ถึงอย่างนั้นข้อมูลของซือหม่าเชียนก็อธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดของสุสานแห่งจินซีฮ่องเต้เอาไว้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว แรกเริ่มเดิมทีนักโบราณคดียังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า ข้อความที่ซือหม่าเชียนบรรยายเกี่ยวกับสุสานของจินซีฮ่องเต้เอาไว้นั้น จะเป็นจริงหรือไม่ แต่เมื่อมีการค้นพบหุ่นตุ๊กตาดินเผา จากสุสานแห่งนี้เป็นครั้งแรกเมื่อต้นปี ค.ศ.
1974 ก็ทำให้นักโบราณคดีทราบว่าข้อความของซือหม่าเชียนไม่ได้กล่าวอ้างเกินจริง นอกจากซือหม่าเชียนจะพรรณนาถึงรายละเอียดหน้าตาของสุสานแห่งจินซีฮ่องเต้แล้ว เขาได้กล่าวเอาไว้ด้วยว่าสุสานแห่งนี้มีกับดักทั้งหน้าไม้ที่ขึงเตรียมไว้ยิงปลิดชีพเหล่าโจรปล้นสุสาน นอกจากนั้นก็ยังมีปรอท อันเป็นพิษในปริมาณมหาศาลที่จะสังหารเหล่าผู้ไม่ประสงค์ดีที่บังอาจเข้ามาในสุสานแห่งนี้ให้เดินทางไปยังประโลกได้ไม่ยาก แต่จนถึงปัจจุบันนักโบราณคดี ก็ยังไม่เคยค้นพบกับดักจริงๆในสุสานแห่งนี้ และยังไม่เคยพบเห็นเหล่าโจรปล้นสุสานที่บังเอิญไปสะกิดสวิตช์โดยไม่ตั้งใจจนตกเป็นเหยื่อของหน้าไม้มรณะเลยสักรายเดียว นักวิชาการบางส่วนยังเสนอว่าในสุสานของจินซีฮ่องเต้อาจจะมีกับดักชนิดอื่นๆอีกด้วย บางชนิดก็ดูคล้ายกับที่เคยถูกนำเสนอในภาพยนตร์ เช่นทางเดินทำจากแผ่นหินที่สามารถพลิกตะแคงกลับด้านได้ ถ้าเผลอไปเหยียบเข้า ส่งให้ผู้เหยียบร่วงหล่นลงไปด้านล่าง ที่มีมีดอันคมกริบตั้งรอท่าอยู่ และเมื่อแผ่นหินนั้นได้ส่งตัวผู้โชคร้ายไปปรโลกแล้ว มันก็จะพลิกตัวกลับมายังตำแหน่งเดิมโดยอัตโนมัติ ด้วยน้ำหนักของตัวมันเอง กับดักอีกชนิดหนึ่งที่เสนอว่าอาจจะมีอยู่ในสุสานของจินซีฮ่องเต้เช่นกันก็คือทรายดูด เสนอกันว่าเมื่อโจรปล้นสุสานขุดค้นหาสมบัติจนถึงระดับของทรายดูดนี้ มันก็จะค่อยๆกลืนกินเหยื่อของมันอย่างช้าๆ โดยดึงโจรปล้นสุสานให้ลงมาพบกับจุดจบในสุสานที่สร้างเตรียมเอาไว้เบื้องล่าง ส่วนกับดักชิ้นสุดท้ายคือเพลิงมรณะ ที่แสดงถึงองค์ความรู้วิชาเคมีของชาวจีนโบราณ ในการจุดระเบิดจากก๊าซติดไฟ ด้วยการใช้ก๊าซชีวภาพ และสารไวไฟอย่างฟอสฟอรัส และเมื่อสุสานถูกเปิดออกวัตถุดิบที่เหมาะสม ก็จะเข้ามาผสมผสานกันทำให้ระเบิดทำงานสังหารโจรปล้นสุสานจนสิ้นชีพ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีมาสนับสนุนว่าเคยมีกับดักเหล่านั้นอยู่จริงในสุสานของซีฮ่องเต้ กับดักที่อาจจะมีความเป็นไปได้มากกว่าก็คือ หน้าไม้ และปรอท แต่ถึงอย่างนั้นนักโบราณคดี ก็ยังมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับกับดักทั้งสองชนิดนี้อยู่ไม่น้อยเหมือนกัน มาดูที่ประเด็นของหน้าไม้กันก่อนค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะตั้งสมมติฐานว่า ข้อเขียนของซือหม่าเชียนเกี่ยวกับกับดักนั้นเป็นจริง และอาจจะเคยมีหน้าไม้ที่ขึงตึงเตรียมยิงลูกธนูมรณะออกมาจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็น่าสนใจว่ากับดักที่ว่านี้จะยังใช้งานได้อยู่จริงๆหรือ ทั้งๆที่ผ่านกาลเวลามายาวนานตั้ง 2,200 ปีมาแล้ว จะเป็นไปได้ไหมว่ากลไกในการเหนี่ยวง้างไกหน้าไม้ อาจจะพังหรือเสื่อมสลายไปกับกาลเวลาแล้ว หรือบางทีสภาพอากาศในสุสานอาจจะทำให้ระบบกลไก เป็นสนิมไปแล้ว จริงๆ แล้วก็ยังไม่มีใครสามารถให้คำตอบในเรื่องนี้ได้อย่างแน่ชัด แต่ก็อย่าลืมว่าสุสานที่แท้จริงของจินซีฮ่องเต้นั้นยังไม่ถูกเปิด และบางทีเมื่อโลกของเรามีเทคโนโลยีที่เหมาะสม เราอาจจะได้เห็นระบบกลไกของกับดักหน้าไม้อันน่าทึ่งนี้ ก็เป็นได้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากกว่ากับดักในสุสานของจินซีฮ่องเต้ก็คือเจ้าปรอท เพราะถึงแม้ว่านักวิชาการบางท่านพยายามเสนอว่าปรอทในสุสานทำหน้าที่เป็นกับดัก แต่ก็ไม่มีใครปฏิเสธว่าปรอทได้ถูกใช้งานเพื่อประโยชน์ทางด้านการตกแต่ง สุสาน โดยนำมาใช้เป็นตัวแทนสายน้ำของแม่น้ำสองสาย ทั้งแม่น้ำเหลืองและแม่น้ำแยงซี และในประเด็นนี้นักโบราณคดีค้นพบหลักฐานของปรอท ปริมาณมหาศาลใต้สุสานของจินซีฮ่องเต้ด้วยค่ะ ไก่สำหรับยิงหน้าไม้ มีอายุร่วมสมัยกับจินซีฮ่องเต้ สิ่งหนึ่งที่นักโบราณคดี และนักประวัติศาสตร์ ยอมรับตรงกันก็คือ จินซีฮ่องเต้เคยมีบัญชาให้หัวเมืองต่างๆ ออกตามหา นักโบราณคดีค้นพบหลักฐานจากซี่ไม้ไผ่ร้อยเชือกอายุราว 2,000 ปีจำนวนมากกว่า 36,000 ชิ้น จากก้นบ่อน้ำในมณฑลหูหนาน ที่ทำให้ทราบข้อมูลว่า จินซีฮ่องเต้เคยสั่งให้ทั่วราชอาณาจักรทำการออกตามหายาอายุวัฒนะมาก่อน ราชโองการนี้ถูกส่งออกไปทั่วทั้งแผ่นดินจีน แม้แต่หัวเมืองในแคว้นเล็กๆ บริเวณแถบชายแดน ก็ต้องร่วมในการค้นหายาอายุวัฒนะที่ว่านี้ด้วยเช่นกัน หลักฐานจากหนังสือที่ทำจากซี่ไม้ไผ่ร้อยติดกันนี้ ได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามของหัวเมืองต่างๆ ในการออกค้นหายาวิเศษเพื่อองค์เหนือหัว แต่ถึงอย่างนั้นคำตอบที่ได้รับก็แสดงให้เห็นว่า พวกเขาไม่สามารถหายาที่ว่านั้นได้ ก็เพราะมันไม่มีไงคะ เช่น หมู่บ้าน ตู้เซียง ตอบกลับมาว่าไม่สามารถหายาได้ แต่ยังไงก็จะพยายามออกตามหาต่อไป ส่วนหมู่บ้าน หลังหยา ให้คำตอบกลับมาว่า พวกเขาค้นเจอ สมุนไพรชนิดหนึ่งจากภูเขาในท้องถิ่น ที่อาจจะนำมาใช้เป็นยาอมตะ ตามที่พระองค์ปรารถนาได้ แต่ถึงอย่างนั้นอีกหนึ่ง วัตถุดิบที่ชาวจีนโบราณเชื่อว่ามีความสามารถทางยาก็คือปรอท นี่แหละค่ะ พวกเขาใช้ปรอทในการคุมกำเนิดโดยการผสมปรอทในปริมาณน้อยลงไป ในอาหารให้สตรีกินทุกวันๆ เพื่อหวังว่าเธอจะไม่ตั้งครรภ์ ส่วนอีกหนึ่ง ความเชื่อทางด้านคุณสมบัติสุดว้าวของปรอทก็คือ มันเป็นยาที่ช่วยยืดชีวิตได้ โดยมีตำนานเล่าว่า การกินซินนาบ้า หรือแร่ปรอทนั้นสามารถช่วยทำให้อายุยืนยาวได้ ดังนั้นจักรพรรดิจีนบางพระองค์จึงเสวยวายและน้ำผึ้งที่คลุกเคล้ากับปรอทเพื่อหวังที่จะมีอายุที่ยืนยาวด้วยเช่นกัน ในแต่ปัจจุบันเราทราบดีแล้วค่ะว่าปรอทนั้นเป็นพิษอย่างแน่นอน หุ่นทหารในสุสานของจินซีฮ่องเต้นักโบราณคดีเคยนำเอาตัวอย่างดินในบริเวณต่างๆโดยรอบของสุสานไปตรวจปริมาณของปรอท และพบว่าสุสานแห่งนี้มีปรอทสะสมอยู่ในปริมาณมากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทางทิศใต้ของสุสาน แต่ไม่พบปริมาณปรอทมากนักทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และเมื่อลองทำแผนผังของปริมาณปรอทออกมาก็มีการเสนอกันว่าบางทีหลักฐานของปริมาณปรอทเหล่านี้ อาจจะสอดคล้องกับตำแหน่งของแม่น้ำเหลืองที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือและแม่น้ำแยงซีที่ไหลอยู่ทางทิศใต้ แสดงถึงการจำลองการไหลของแม่น้ำสองสายในสุสานดังที่ซือหม่าเชียนกล่าวไว้นั่นเอง รถม้าในสุสานจินซีฮ่องเต้ แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีอยู่ดีค่ะเพราะตราบเท่าที่ยังไม่มีการเปิดสุสานของจินซีฮ่องเต้เข้าไปค้นหาความจริง ข้อถกเถียงเรื่องแม่น้ำปรอทหรือกับดักหน้าไม้มรณะที่ซือหม่าเชียนเขียนเอาไว้ในเอกสารของเขา รวมถึงกับดักชนิดอื่นๆที่ฟังดูน่าทึ่งก็จะยังคงเป็นเพียงแค่สมมติฐานที่ต้องรอคอยการพิสูจน์ต่อไป หวังว่าในอนาคตอันใกล้จะมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยพอที่จะทำให้นักโบราณคดีเข้าไปสำรวจสุสานของจินซีฮ่องเต้ได้โดยไม่ทำให้สุสานนี้เสียหายค่ะ และเมื่อถึงวันนั้นก็คงจะมีเรื่องราวสนุกๆของสุสานแห่งนี้มาเล่าสู่กันฟังได้อีกหลายเรื่องเลยล่ะค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยค่ะ